ครับสวัสดีครับคุณครูปฐมวัยทุกท่านนะครับผม นี้นะครับผมจะมาสาธิตเรื่องของการใช้งานระบบ การอบรมออนไลน์นะครับ โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่ สู่สุขภาวะที่ดีของเด็กปฐมวัยนะครับ อ่านี่คือหน้าเว็บไซต์หลักของโครงการนะครับคุณครูสามารถ ผมได้แชร์ลิงก์นะครับไว้ในกลุ่ม ไลน์ ของเรานะครับผมแล้วก็ คุณครูสามารถเข้าไปอบรมโดยการคลิกที่รูปภาพของ Reskill Online Course นี้ตรงนี้นะครับผม ครับนี่คือ อ่าห้องออนไลน์คอร์สนะครับซึ่งคุณครูสามารถ เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรหัสนะครับ ก่อนอื่นคุณครูต้องอ ลงทะเบียนก่อนนะครับผมอันนี้เป็น ที่เปิดนะครับซึ่งท่านพรชัยนาชัยเวียงนะครับท่านรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสองเนี่ยได้ กล่าวเปิดไว้นะครับคุณครู รับชมนะพิธีเปิดนะอย่างเป็นทางการนะครับสามารถ รับชมได้นะครับแล้วก็ ลงทะเบียนนะครับ เข้าร่วม นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรหัส นะครับคุณครูต้องกรอกรหัสนะครับผมจะส่งรหัส การเข้ารับการอบรมนะครับในช่องออนไลน์ ในช่องช่องห้องไลน์ของเรานะครับเดี๋ยวคุณครูก็เอารหัสที่ผมส่งให้ในการลงทะเบียนนะครับก็กรอกลงไปนะครับคุณครูก็ สามารถ ลงทะเบียนได้นะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่คุณครู จะต้องทำก็คือ นะครับก็คือศึกษา ทำแบบทดสอบก่อนการอบรมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับตอนนี้ยังคลิกไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้ออนไลน์นะครับผม ถ้าออนไลน์คุณครูก็ภารกิจวันนี้ก็คือทำการทำแบบทดสอบ ออนไลน์นะครับก็แค่นี้ครับวันนี้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็น ลงทะเบียนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไปศึกษาเนื้อหา นะครับ คลิปวิดีโอต่างๆนะครับซึ่งในในหน่วยแรกนี้ซึ่ง เป็นการนำเสนอของท่านนายแพทย์พงเทพ พงศ์วัชระไพบูลย์นะครับได้บรรยายไว้นะครับแล้วก็มีใบงาน ใบใบความรู้ให้กับคุณครูแล้วก็มีใบกิจกรรมให้คุณครูได้ได้คลิกนะครับซึ่งผมจะออนไลน์เริ่มวันพรุ่งนี้ของหน่วยที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นภารกิจวันนี้ก็คือชมคลิปนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับแค่นี้ครับภารกิจวันแรกวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่ ผมจะส่งรหัสลงทะเบียนให้กับคุณครูนะครับแล้วก็ คุณครูก็ส่งลงทะเบียนได้นะครับในวันแรกนะครับ ส่วนวัน แต่ท่านที่ไหนที่ติดภารกิจวันนี้นะครับไม่สามารถลงได้ก็ลงวันพรุ่งนี้ก็ได้อย่างที่บอกว่าเป็น anywhere anywhere anytime เนาะคุณครูสามารถที่จะ เข้ามาศึกษาได้นะครับผมจะส่งรหัสไว้เป็นวันๆไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะส่งไปในในช่องกลุ่มไลน์ของเรา นะครับ วันนี้ทดสอบก่อนเรียนนะครับ ทดสอบก่อนอบรมนะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพนะครับ ให้ให้ให้ดูดูว่า ผมจะได้เอาไปประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนหน่วยที่สองก็เหมือนกันครับ วันเริ่มออนไลน์วันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับ จนถึงสิ้นสุดโครงการนะครับ หน่วยที่สองก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะระบุวันไว้เรื่อยๆคุณครูก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ จนสิ้นสุดหกหน่วย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ลงแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ นะครับ ก็คือลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน แล้วก็ศึกษาเนื้อหา นะครับ ศึกษาเนื้อหาตามที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบ ศึกษาใบงาน ชมคลิปหรือศึกษาใบงานนะครับ หรือใบความรู้ แล้วก็ทำใบกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็แค่นี้ครับ ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับ เป็นห่วงระยะเวลาไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ